กูก็เลยจะเชื่อเหมือนกัน
<coughs> ปกติแพทก่อนๆคนก็จะแบบว่า up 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 เลยอะ
Up and down up up and down down โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าเที่ยงคืนสิบสอง
เว้ย เออ ก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ทำเหี้ยอะไรแต่ว่าก็อยาก test ไงด้วยความที่ผมก็เป็นคนตาดีอยู่แล้ว แล้วเสียงมึงเข้าด้วย
test test ไหวไม่ไหวบอกกก
เออบอกก็คือเหี้ยอะไรวะ
บอกกก อันนี้ลอง test ดูลอง test ดู
เออ ไหวไม่ไหวบอกเล่นไปสักตาหนึ่งครึ่งตาอาจจะมาสักสิบห้านาทีเหมือนรอบที่แล้ว
คือไม่ใช่อะไรหรอก
อยาก stream ไงเอออยาก stream
คอมไม่ไหว คอมไม่ไหว
เธอไหวอยากเอ้าเอาเกมเลย
กูอยากจะ test test ความ smooth ของคลิปเว้ย
กูอยาก test ความ smooth ของ live stream มากกว่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่เออของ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 ไลฟ์นั่นแหละ My name is Raul
ใครวะ
ไม่รู้
คุณรู้แล้วใคร
มาด้วยกันป่าวะ
ไอเว็บกาลินหรือเปล่า
ใครวะ
My name is Raul คนไทยไอเต้คนไทยนี่หว่านี่มันคนไทยนี่
รู้ ไทยแท้เลย
เออ ขออนุญาตส่องนะขออนุญาตส่องและแอนเสือก ไม่รู้เราเสียงเข้า stream ไหมแต่เสียงไลฟ์น่าจะเข้า stream โอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่หูแป๊บคัน
ก็ไม่ได้แย่นะพันหกสิบ
แน่นอนเพื่อนระดับคอมกูมันต้องพัน
ใช่ไหม พันพันสี่ร้อยสี่สิบ ถ้าอยากให้ชัดอยากให้มันชัดๆมากเลยนะว่าแต่ปรับให้ชัดกว่านี้ไม่ได้ละ
ของมึงอะไรของกู พูดอะไรอ่ะ
ของกูดิ
อะไรของมึง
โอบีเอส อะ โอ บี เอส มันปรับมันปรับ สองเค ไม่ได้อะ
ได้
กูปรับไม่เป็น
อยู่ที่ bitrate ว่ามึงจะเอาเท่าไหร่
กูตั้ง bitrate ไปหมื่นหนึ่งอะ
กูก็ตั้ง bitrate ไว้หมื่นหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าไอของ อะไรวะ bitrate ของพันแปดสิบอะมัน อยู่ที่แปดพันไงกูเลยสองพันมาเป็น หมื่น bitrate โอ้ขยันพูดเหลือเกินเนาะเนี่ยตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ยเสลดติดคอกูบอกได้เลยว่าหลงแน่
ไม่ต้องห่วงกูหลงกันมึง
ๆเนี่ย กลืนยังหลงเลย
คนคนเหี้ยอะไรอ้าปากยังหลงเลยควย
<coughs>
จิบน้ำแป๊บ
ด่าอะไรวะเนี่ยอ๋อ
ลื่นเต้
ก็ก็ได้อยู่นะ
ลื่นมั้งก็ก็แหลกอยู่ของกูอะ
เออ
อุ้ยแหลกแหลกจริงแหลกจนแบบ ไม่ไหวจริง
เดี๋ยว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 นึง ตัวอะไรวะ
แหลกจนเหมือนสามสิบเฟรมอะ
ตัวโอ้ย เออข้างข้างข้าง
อาจจะแค่ stream แค่แมตช์เดียวนะทุกคนนะแล้วก็ไป มาละ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เลื่อยเลื่อย
เรื่อยเหรอคานิเบิลปะ
เออ แคนิบอล
ไอหย่อยเหรอโอ้ หรือว่าเด็กแว้น
โอ้โหค้างยับเลย
มาเนมิลาอุนโดนไปแล้ว
โอ้โหกูเดินไปได้เลย
ใช่เหรอมึงปิดไหม
วิ่งไปไหนไม่ได้เลย
ปิดปิดปิดไลฟ์กันช่วยกูเต้คนมา ฆาตกรมา
แล้ว
แล้วกูจัดของอย่างมั่วเลย
อุ้ย
เอา item มาอย่าง
โอ้โหนั่นไงเรียบร้อย
เออมีคนช่วยเพื่อนมีคนช่วยเพื่อนมีคนช่วยเพื่อน เดี๋ยวกูค่อยไปช่วยมึงทีหลังแล้วกัน
ไม่ได้ว่ะ อย่าเพิ่งไลฟ์ไม่ต้องไลฟ์ตอนนี้
ทำไมวะ ใครไลฟ์
กูไลฟ์ไม่ได้
เออใช่มึงไม่ควรไลฟ์แต่กูไลฟ์ได้
กระตกยับเลย
แต่ frame rate กูจะเหลือแค่สามสิบสี่สิบแค่เนี้ย แต่พอเล่นอ่ะเหลือเจ็ดสิบเล่นปกติ ฉะนั้นกูไม่ควรไลฟ์เลย ได้เครื่องหนึ่งเว้ยเต้สู้ๆว่ะ ดิ้งตอง เฮ้ยมึงต้องขอบคุณกูนะเว้ยกูช่วยมึงตั้งเครื่องหนึ่งเลยนะไอ้สัส ไม่คิดจะขอบคุณกูได้ไหนอ่ะ
ใครอยู่เนี่ยอ๋อมึง
โอ้โหเหี้ย อยู่กับมึงแท้
ไม่ใช่หรอกกูมองมองพลาดเป็นไอ้เนี่ยคอเด็ดอะ
ๆจบ ไปเพื่อนไปปั่นเครื่องกันไปช่วยเพื่อนก็ได้
กูว่ากู กูกูว่า
ขอตั้งบีเลนใหม่ก่อน
กูว่าอยากจะ เดี๋ยวกูตั้งอันนี้ก่อนมึง เมาส์เมาส์ปรับร้อยไปเลย โอเค
คนเขาจะไม่เห็นสูตรกูไม่ได้ เปลี่ยน bitrate ก่อนทุกคน ผมขอให้เหลือสัก เท่าเดิม ไม่ได้อยู่ดีวะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันโยนกันวะ
หน่วงเหมือนเดิมเลยมันไม่ได้โยนเว้ยกูว่าเลยไม่เป็น
และไม่เป็นแต่จุติอย่างสูงเนี่ยนะ
แล้วอะไรแดงๆวะ อ๋อเพื่อนโดนห้อยอ๋อเต้ช่วย
เลยสกไกลเลย
แล้วกูไวไง กูเป็นพวกมือไวเรียกกูว่าเด็กมือบอลได้เลย กูท้าทายอำนาจด้วยมาดิ
ทำไมมึงไม่นี่วะมึงไม่ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นอ๋อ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  <coughs> นี่นะร้อย quest กูผ่านแล้ว
โอ้ยอ่ะฮะวัน ฮะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกลืนกินความหวังมาได้ไงอะ
เออมายังไงอ่ะ
กลืนกินความหวังมันมันหลังจากปั่นเสร็จไม่ใช่หรอ
เออ no one อ่ะ What the fuck is that ทุกคนเจอโปรนะผมเจอโปรจริงๆเอ้ยถือว่าเป็นคลิปที่ดีนะกูสามารถโหลดคลิปแล้วกูสามารถส่งแจ้งได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย
แต่ปัญหาคือแจ้งยังไงส่งคลิปไปให้เขายังไง
ส่งคลิปยังไงอ่ะก๊อปลิงก์ไงเพื่อน เอ้ยกูทำได้นะเว้ย กูมีตัวตนอยู่บ้าเหรอ
โอ้โหอย่างเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ไปไวจังอะ มันเพิ่งแขวนมึงมันเอาไอ้นี่แล้วเหรอ
เออ how to
เฮ้ยไวไปเปล่า
what is
ไวไป
ขนาดปรับภาพต่ำยังกากเลยโอเคกูกลับไปเล่นภาพปกติเลยดีละ
ไอ้เหี้ยไวไปเปล่าวะ
ใช่
ไว ไวจนน่าเหลือเชื่อไวจนไม่น่าจะโอ้โห
เดี๋ยวจะเกลื่อนเฮียไปไปไป โปเต้มึงคอยดูเดี๋ยวก็วาร์ป
ไอ้เหี้ยเกินไปปะ เออเดี๋ยวว้ามาเชื่อกูดิ
เพื่อนโดนอุ้มแล้วปะ เพื่อนหายไปแล้วอะเพื่อนหายไปแล้วคนหนึ่งอะ มึงคิดเอาแล้วกันเพื่อน เต้มึงดูดิ เพื่อนโดนโมลิ
เพื่อนโดน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูท้ายเกมกันครับว่าทุกคนว่าจะโดนลิโดนโมลิได้ไงโดนโมลิไปอีกคน
โมลิโม ไอ้เหี้ยนี่โปรแล้วจริงโมลิมันต้องสองเฟสขึ้นไป
โอเคผมมีหลักฐานแล้วทุกคน
จัดไป จัดไป
ผมมีหลักฐานแล้วทุกคนใครที่จะดู stream นี้นะครับคุณแว่นนะครับคุณก็มาดูมีไอ้นี้ด้วย ไอ้ เรียกอะไรนะ อ่าโอเคมาไม่ทะลุตายากกูหรอกมาเลย
งั้นกูตีกูตีมันไว้ก่อน มันเห็นโทเทมไฟแล้วนะมัน
เต้เดินโคตรไวเลย เดินโคตรไวเลย แล้วโมลีผมด้วยครับทุกคน
โอ้โห
สวัสดีครับเควินเควินเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เฮ้ยน้องเควินเหรอเนี่ยโอ้โห
เควินเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะโอเคงั้นผมไปปิด stream มาทุกคน แต่เควินดูมานี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะเควินเพราะว่านี่คือเอ่อ โปรที่ไม่ใช่ professional โปรแกรมช่วยเล่นละนะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อกันดีกว่าว่าชื่ออะไร โอ้โอ ผู้ใดนี่ดู stream ได้ด้วย แต่เราจะ report เข้าไปนะอืมแต่เราจะ
น่าจะเป็นผู้เล่น stream นะ
report เข้าไป โอ้เลเวลสามสิบสี่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นผู้เล่นอินเดียด้วย ไม่น่าเหลือเชื่อ ฉะนั้นผมจะขอ report เขาแล้วนะ เอ่อพวกเขาโกงเกม
เป็นโปรแต่มองกูไม่เห็นนะเว้ย
ส่งบัญชีนี้ตรวจสอบ เอ้า กดผิดไปนิดนึง เอาใหม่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 
บะมันหลุมมันเกิดไหนวะ
แฮกเกอร์ Dead by Day พี่ขอโทษนะเควินพี่โชว์โง่ไปหน่อยไหนแสดงหน่อยห้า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 หกเจ็ดโอเคเลยเควิน
โง่นะไอสัตว์ โปรเจอกูโดดหลุมนะไอสัตว์
โอเคเดี๋ยวเราส่งรายงานไปแค่นี้พอ
มันจุดอ๋อมันอ๋อเลเวล Steam มันแค่มันสามสิบใช่ไหมแต่นี่แบบว่า
ใช่สามสิบห้า
เดี๋ยวขออนุญาตแบนนะฮะ
เฮ้ย เล่นไปแล้ว พันห้าชั่วโมงพันห้าชั่วโมง โอ้ my god เขาเรียกอะไรขนาดนั้น พี่ไปไหนมาหรอ พี่พักครับ พี่ช่วงนี้พี่ทำงานด้วย
ช่วงนี้คนเราต้องเติบโตเนาะจริง
จีจี เอ่อเยอะ
กูเขียนไปว่าเฉดแล้วกัน
เออพิมพ์ไว้ว่าเฉดดีกว่า
เฉดกูไม่รู้ว่าเขียนถูกหรือเปล่าแต่เขียนไปเถอะ
เยอะเช ดี เอ็ม bro
แล้ว จี จี ด้วยนะแล้วเขียนไป จี จี นะเอาไอ้เหี้ยเอ้ยลืมดูเลยว่ามันพิมพ์ว่าอะไรบีมึงอยู่ปะมึงอยู่ในแชทปะ
แอม อ่า
มันพิมพ์ว่าอะไร
มันพิมพ์แค่ว่า จี จี นั่นแหละ ไม่มีอะไร
มันมีมันมีอีกมันพิมพ์มาอีก
ไม่ไม่พิมพ์แล้ว ไม่พิมพ์แล้ว
มันพิมพ์มาอีกเห็นอยู่
I'm real ไม่พิมพ์ มึงดู stream กูสิ มันไม่พิมพ์
อ๋อแล้วมึงพิมพ์อันนี้มึงพิมพ์ใช่ไหม
ใช่ You pro รอ
เอ้าไม่ได้ตั้งอันนี้ไว้เลยไอ้
หึ
ทำไมปรับพันแปดสิบแล้วยังภาพยังแตกอยู่วะ
น่าจะไอ้นี่เพราะไอ้นี่ตั้งใหม่ มันมันยังแหลกอยู่
I'm report you bro โอเค
มันยังแหลกๆกูเลยยังไม่ตั้งเยอะมากเท่าไหร่ เอ่อ
นี่ไงเฮดได้ของแล้วว่าเฮ้ยกูได้หมวกของใครวะ
เอาถามกูแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
อ้าวอ๋อมันเป็นชุดสะสมอาร์ติอาร์ดิวาเลนเตอะไรวะ
ใครอ่ะไอ้เหี้ย
อาร์ดิวาเลนเตวาเลวาเลนเตวาเลนเต
โอเค กลับมาละ
เครื่องอ๋อเป็นเครื่องรางเว้ยตอนนี้กูเล่นตำราตำราอันที่สองได้แล้วหลบหนีจากการไล่ล่าสี่ครั้งอ๋ออันนี้ยาวเลย เดี๋ยวกูไปดู live stream ตัวเองนี่มันมันแบบว่ามันมัน lag อะ
ของกูแหลกของมึงอีก ปรับโลน่าจะโอเคในการเล่นมั้งนะ
กูว่ากูน่าจะไปปรับอะไรของ NVIDIA สักอย่างมันถึงจะนี่ได้
ไม่น่าเกี่ยว
เกี่ยวนะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวเช็คไปแล้วกันรอบนี้ แต่ในทีมกูลื่นมากเลยนะ รอบนี้น่าจะลื่นแหละ ใช่ไหมเควิน เควินคิดถึงพี่เปล่า ถ้าเควินคิดถึงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เควินจะอยู่ในไลฟ์นี้ตลอด
เออ สง
รักเควินครับจุ๊บว่า
สงสัยกูต้องอัดคลิปแล้วมั้ง
อัดคลิปเลยเหรอ คลิปโป๊โอ๊ย โทษโทษคิดอะไรเพิ่มไปหน่อย <laughs>
อ๋อน้องคงไม่อยู่แล้ว
อยู่ ยังอยู่ น้องยังอยู่
ถ้าอยู่น้องก็พิมพ์มาแล้วสิ
น้องยังอยู่ น้องยังอยู่ โอ้ย รอบนี้เราเจอโปรของจริง
จริง
<laughs> จริงเลยเพื่อน มัน ดี แอล ซี อ่ะ โดนแบนไปทั้งหมด นี่นะ ตาบนี้นะ ถ้าเราจะสังเกตว่าใครจะโดนแบนนะ เราสังเกตที่ตรงนี้นะ สำหรับคนที่มาดูย้อนหลังหรือดูที่ไลฟ์สดในขณะนี้ แต่ไลฟ์สดน่าจะไม่มีใครดู น่าจะมีคนดูแค่ดูแบบเขาเรียกไงนะ ย้อนหลัง นี่ครับ วิธีการดูว่าโดนแบนยังไง
ตอกสดผมที
คนที่เล่น stream อย่างนี้ อะไรนะ
ตอกสดผมที
ใครวะ ใครพิมพ์
เนี่ยไอจุติสิบสองอะ
โอ้ยตายละ
จุติสิบสอง
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย ไหนขอดูหน้าดิ ตายละ
จังหวัดไหนล่ะนี่
ราชบุรี ราชบุรี อยู่ราชบุรี
คนหวานนี่ตอกสดงดเชื่ออะไรกันวะเนี่ยนี่ไงกูได้ใช้แล้ว
เอ้ย โทษ
ได้ใช้หลอกลวงแบบสีสีม่วงแล้วตอกสดสดเสียบสดสดด้วยจ้า
เนี่ย ถอดไมค์ในขณะอย่างนี้ด้วย โคตรเท่ ถอดไมค์ในขณะไลฟ์ <laughs> แสบหูกันไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ขออนุญาตขยับไมค์ อื้อ อื้อ มีไง หนวกหูดิ หนวกหัวดิ ไม่มีใครปั่นเท่านี้อีกแล้ว เควินพี่ขอโทษด้วยนะ ถ้า ถ้าขยับไมค์แรงไป โอ้ย ของทับหายเอ้ย อุ้ย เจอโมริ ไม่รู้เรื่องโมริอะไร ไม่รู้โมริหรือผ้าคลุม แต่ผมเดาไว้ว่าเป็นโมริไปก่อน เพราะไอเต้ก็ไม่เอาของ อีกคนนึงก็น่าจะไม่เอาของมา
ก็อยากจะเอามาแต่ว่ามันไม่ได้คิดแล้วอะ
ขอโทษครับ โดน โดนโดน
มา
กบโดนเหยียบ
มาโดนน้ำมามาเป็นน้ำเลยมาโดนน้ำด้วยนะ
มาโดนน้ำ น้ำอะไรอะเพื่อน
น้ำ น้องบอกไปนอนแล้ว
ไปนอนแล้วใช่เหรอน้องบอกเหรอโอ้ตายแล้ว
ก็บอกว่าน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
ไปนอนแล้วโอ
เราพูดคนเดียว้เนี่ย
ยฝันดีนะครับสุดหล่อ
น้องไปตั้งนานแล้ว
ไว้มาเจอไลฟ์ใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมบ๊ายบาย โอเคเดี๋ยว แมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายที่ในขณะที่ไลฟ์อยู่ คิดได้ว่าอย่างนั้นนะ
อุ้ย
บ๊ายบายเพื่อน เฮ้ยกูว่าปิดไลฟ์เลยว่ะ
กูเจอ
เดี๋ยวปิดไลฟ์เลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ครับท่านหันณบัดนี้